สวัสดีค่ะนักเรียน บทต่อไปนะคะก็จะเป็นสระเออค่ะ สระเออมี เอ กับออ่างนะคะ เราเรียกว่า เอ อ เอ อ เออ สระเออนะคะ เป็นสระผสมระหว่างสระเอกับออ่าง เช่นคำว่าจอเออเจอ ทอเออเธอนะคะ เราไปดูว่าอ่านกันอย่างไรค่ะ
เราก็มาบทที่ สิบเก้า แล้วนะคะ สระเออนะคะ เอ อ เอ อ เออ ละเมอ ฉันกับเธอละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมา ทอเออเธอ เธอดีใจ มาลีมาเจอโจ เธอก็ดีใจ มอเออเมอ โจละเมอ โจมาเจอมาลีพอดี จอเออเจอ เจอดี โจกะมาลีเจอดี ดูสิเงาอะไร โจดูไปดูมา เขาเจอเงาลูลู ดูสินะคะว่าจะมีคำศัพท์อะไรอีกนะคะ ละเมอ หาเจอ อำเภอ เจอดี อย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะ ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาว เขากะเธอละเมอมาหาดูผี ดูดีๆผีหาเจอเธอกับเขา ผีจะมาหาเธอเจอเรอเบาๆ ดูสิเงาเราละเมอจะเจอดีนะคะ ให้หัดอ่านให้คล่องนะคะ แล้วนักเรียนลองดูนะคะว่ามีคำสระเอออะไร อ่า ลองไปดูนะคะว่ามีคำใหม่อะไรอีก คำแรกนะคะ ดอเออเดอ เดอไม้จัตวาเด๋อ จำเด๋อได้ไหมนะคะ อาจจะเป็นชื่อคนนี้ชื่อเด๋อ ตัวนี้อ่านว่าผอรอเออ เผลอ อันนี้อ่านว่ารอเออ เรอ กินอิ่มมากเลยนะคะ เรอ ต่อไปค่ะ บอเออ เบอ คำนี้เบอร์ คำนี้มีรอเรือตุมีตัวการันด้วยนะคะ นักเรียนจำไว้นะคะ ก็หมายถึงเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะคะ เบอร์ที่เราเห็น สำหรับบทสระเออนี้ก็เป็นสระผสมเหมือนเดิมนะคะ เอ อ เอ อ เออ นะคะ เราเรียนสระผสมมาหลายสระแล้วนะคะ ตั้งแต่สระเอา สระเอีย สระเอือ สระเออ ต่อไปก็จะเป็นสระอนะคะ เราบทถัดไปจะเป็นสระผสมหมดเลยนะคะ แล้วสระเออ เดี๋ยวครูจะมีบทถัดไปเป็นสระแปลงร่างด้วย สระเออ ถ้ามีตัวสะกดจะแปลงร่างเป็นอะไร เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ ต่อไปเราก็มาดูการบ้านกันเลยค่ะ ห้องเรียนครูนุชนะคะ การบ้านอันแรก อ่า ดูนะคะ ก่อนละเมอนะคะ ฉันกับเธอละเมอหลับตา ให้นักเรียนเขียนคำที่มีสระเออมานะคะ ทั้งหมดสี่คำนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ เลือกคำจากกรอบซ้ายมือมาเติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ ให้ได้ใจความ คำแรกละเมอ อำเภอ เจอ เธอ เบอ เฮอ หอหีบนะคะ เหอ เหอ หัวเราะ เหอ เหอ นะคะ เลือกคำมาเติม แล้วหัดอ่านด้วยนะคะ ว่าคำที่หนูเติมเนี่ยได้เป็นประโยคใจความสมบูรณ์ไหม หลังจากนั้นก็นำคำนำคำมาแต่งประโยคนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอำเภอ หาเจอ ละเมอ เจอดี แล้วก็มีคำว่าเบอร์ แล้วก็คำว่าเรอนะคะ แต่งทั้งหมดอีก หก ข้อนะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการสรุปความรู้ของนักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนทำแผนผังความคิด หาคำสระเออมา แปด คำนะคะ แผนผังความคิดอันนี้นะคะ วาดเป็นรูปหัวใจ ถ้านักเรียนไม่วาดเป็นหัวใจ นักเรียนจะวาดเป็นวงกลมก็ได้นะคะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ นักเรียน แล้วแต่ความคิดนักเรียนเลย เพราะว่าเป็นแผนความความคิดของนักเรียนเอง ส่วนคำสระเออ ก็ดูจากสไลด์ที่ผ่านๆมาก็เอามาเติมได้นะคะ ให้ได้ครบ แปด คำนะคะ จะเป็นการสรุปความรู้ของนักเรียนที่นักเรียนได้อ่านคำสระเออมา เติมคำสระเออ แล้วก็นำคำสระเออมาแต่งประโยคนะคะ เป็นการสรุปความคิดรวบยอดของนักเรียนนะคะ การบ้านสระเออ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปสระเออ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ